เพื่อนๆครับเมื่อสองสามคืนก่อนเนี่ย ผมได้คุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็เครียดนะเครียดเรื่องปัญหาชีวิตเครียดเรื่อง เงินเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวอะไรของพวกเนี้ย ก็คุยกันจนเธอรู้สึกว่ามันมีทางออก นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเออผมก็กลับมาย้อนนึกถึง ผมมาย้อนนึกถึงตัวเองนะ ว่าเวลาเครียดเนี่ยทำยังไง เวลารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาจะทำยัง ยังไงนะครับ ก็บางคนบอกว่าไปทะเลไปภูเขา ไปอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองนะ ถ้าใครมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับตัวผมเองเนี่ยผม ตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยผมเข้ามาอยู่กรุงเทพ อ่าบางทีผมก็ต้องดิ้นรนนะดิ้นรนทำงานด้วยเรียนไปด้วย บางครั้งก็ต้อง เกิดความท้อนะครับบางทีมันก็ท้อ สมัยเป็นวัยรุ่นนะนะครับเข้ามาเรียนเรียนราม ส่งตัวเองเรียน นะครับทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ตัวเอง เรียนให้จบแล้วก็ส่งทางบ้านด้วยมันก็เครียด พอเครียดเครียดเครียดมากๆเนี่ยผมจะนั่งรถไปนะครับตอนนั้นผมอยู่คลองตัน เนี่ยผมจะนั่งรถไปไอ้สายหกศูนย์เนี่ย มันวิ่งวิ่งมันวิ่งตลอดคืนนะครับ ผมจะไปนั่งที่ คือมันผ่านรามใช่ไหมผมอยู่แถวแถวแถวนั้นแหละ ไอ้แยกคลองตันที่มันไปทางรามน่ะนะครับ ผมก็นั่งรถเบอร์หกศูนย์เนี่ยไปทั้งคืนเลยนะ คือผมจะนั่งไปประมาณ บางทีมันน้อยหลับมันมันมันนอนไม่หลับเนี่ยตีสองตีสามเนี่ยนะครับ นั่งไปเนี่ยผมไปไหนผมไปปากคลองตลาดเอออันนี้เป็นการคลายเครียดของผมนะ คือจะให้ไปทะเลไปภูเขาไปน้ำตกเนี่ย คือ <laughs> สมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีเงินหรอกครับเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วย นะครับส่งที่บ้านด้วย ก็ผมก็ไปนั่งดูเวลาเขาลงของที่ปากคลองตลาดเนี่ยเขาเข็นผักเข็นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันเกิดความคิดว่าเออ คือเหมือนกับมันตื่นอ่ะคือกลางคืนเขายังไม่หลับไม่ไม่ไม่นอนกันเขามาทำงานกัน เราก็เกิดความรู้สึกว่าเออ เห็นคนขยันทำงานเนี่ยมันเกิดการความกระตุ้นไงความกระตุ้นในการทำงานมันก็ทำให้เรามีกำลังใจ อันนี้เป็นความคิดของผมนะหรือว่าถ้าใครเครียดๆลองลองคิดดูว่าเราไปตรงจุดไหน และเราหายเครียดเราหายกลุ้มใจเกิดหายท้อถอยนะครับ พอมาถึงตอนวัยทำงาน นะครับแม้กระทั่งทุกวันนี้ทุกวันนี้นะถ้าเกิดผมเกิดความท้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเข้าเข้ามาเนี่ย ผมเนี่ยจะเดินเข้าไปใน โรงพยาบาลนะครับ อ่าผมจะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐ ปัจจุบันนี้นะถ้าเกิดว่าท้อมากๆนะท้อมากๆเนี่ยผมจะเดินไปที่โรงพยาบาลรัฐ เพื่อไปดูคนที่เจ็บป่วยบางคนบางทีเนี่ยเจอคนคนคนรุ่นเราก็มีนะรุ่นผมเนี่ยรุ่น เนี่ยรุ่นห้าสิบนี่แหละนะครับอายุเท่าเราเนี่ยบางคนป่วยบางคนนอนอ่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบางคนเป็นเบาหวานความดันบางคนมารอพบหมอ เป็นวันก็ยังไม่ได้พบหมอนะครับ มันทำให้เราเกิด ความรู้สึกว่ามองในด้านบวกไง อืมเรายังโชคดีกว่าคนอื่นนะ เราโชคดีตรงที่อะไรเราไม่เจ็บไม่ป่วย เรายังมีสุขภาพที่ ที่ที่ดีอะนะครับเราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองไม่ให้เป็นแบบเขานะครับ บางทีเนี่ย ก็เห็นคนร้องนะร้องโอดโอยในโรงพยาบาลเนี่ยเห็นญาติมานั่งเฝ้านั่งอะไรพวกเนี้ย เราเกิดความรู้สึกเออใน มันเป็นกำกำลังใจอ่ะคิดว่ามันยังมีคนที่คนที่แย่กว่าเรานะครับคุณคิดดูว่า วันนี้ถ้าคุณท้อนะครับคุณไม่มีเงินไม่มีงาน คุณยังมีอะไรครับคุณยังมี สองมือสองขามีร่างกายที่ไม่เจ็บป่วย นะครับหรือถ้าเจ็บป่วยก็อาจจะป่วยไม่มากยังพอมีแรง มีแรงทำงาน เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยก็เห็นข่าวข่าวป้าคนหนึ่งอ่ะที่แกไม่มีแขนแล้วแกก็ยัง แกก็ทำงานนะครับก็เราเกิดความรู้สึกว่าเออมันมีกำลังกำลังใจอ่ะนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับเวลาท้อเนี่ยไปไปที่ไหน นะครับ สำหรับผมเวลาท้อเนี่ยผมจะไปโรงพยาบาลนะครับ ไม่แน่นะครับ วันดีคืนดี เราอาจจะเจอกันที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ไปรักษานะ ผมไป ฮีลใจให้เกิด ให้เกิดความสบายใจไม่ให้และเกิดกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตต่อไปโอเคครับผมสวัสดีครับ